สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ เพจของพอสอยพารวย ทางช่อง YouTube ของพอสอยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับ เมื่อนี้สิพามาตามแนวทางของพ่อคำเด้อครับเด้อ งวดที่แล้ว พ่อคำเพิ่นฝัน ปล่อยสองหางเท่านั้นครับเข้าเต็มเต็มเก้าศูนย์นะครับเนาะเพิ่นให้เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่ง อ่าให้ว่าเข้าเก้าศูนย์ของเพิ่นเต็มเต็มครับ เอฟ ซี ครับ อ่าแนวทางของพ่อคำมื้อนี้จะได้ตัวใดนะครับเนาะไปฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนไปฟังพ่อคำสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อว่างวดนี้ฝันแล้วสั่นว่า ฝันแข็งๆแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิพาเข้าไปหาพ่อคำนะครับเนาะเพิ่นอยู่หน้าเลยครับ เอฟ ซี ครับ เพิ่นอยู่ไฮอยู่หน้าเพิ่นนะครับเนาะ โอ้ โอ้ ครับ นี่แหละครับ เพิ่นที่นอนอยู่กับหน้านี่แหละฝันอยู่นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ งวดที่แล้วนี่มาหาเพิ่นบ่เห็น ตามหายากอย่างเลยครับเพิ่นฝันแม่นแม่นเนี่ย งวดนั้นก็ฝันว่า เปิดวิทยุเลขออกเขาบอกเลขอยู่ในวิทยุเนาะครับเนาะออกเต็มเต็มครับ งวดก่อนนี่ ก็หังว่าเพิ่นฝันคือกันฝันว่า จังไดบุว่า เก้าหนึ่งเก้าศูนย์สั่นเอ้าจะไปทางไหน
ห่มนี่แล้ว
เอาห่มนี่ติ โอ้ เอาเอาห่มนี่ว่าซั่นครับพี่ครับผม พูดมองนี่พูดดีเนาะ หันแต่ต้นไม้เนี่ย เอานี่เลยบ่ อืม
งวดงวดที่แรกมาเนี่ย
เออ
ฝัน
เอานั่งตีพ่อยืนตี
เป็นบ่เอาเอางวดที่แรก
เออ อันงวดอัน
ที่บอก เป็นสร้าง สร้างมากอด
เอางวดที่ผ่านมานี่
เออมากอด
อืม
กอดแล้วก็ติ โยกขึ้นเลย สิเฮ็ดหยังเอาบ่เฮ็ดไหมโยกขึ้น
เออ
เอาอีหยังล่ะ
เอาง่าบ่
อืมจะเอาหยังอืม
โอ้
จะเอาจะเอาหยังเอาเอาแบบใดว่าซั่นวะ
เออ
ก็บ่มีแล้วให้แล้วว่าซั่นวะ
เออ
สร้าง
สร้างถามบอกยังไง
สร้างกอดกอดผมมัน
อ๋อ
ย่อขึ้น
เออ
เบิ่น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 
เออ เอาสร้างเอาง่วงพันแล้วก็ยกขึ้นเลยท่านวะ
โยกขึ้น
เออ
เจ้า เจ้าหยังเจ้าเลข เจ้าท่อง
โอ้
ผมมันบ่มักแนวนั้นบาดนี้
เออ
ก็เลยบ่บ่บ่ปฏิเสธบ่เอาหยังจักแนวเลย
เออ อืม
สร้างตัวใจ อ้วนปึก
เออ
นึกว่ามันสิขาเจ้าของ บ่ได้เอาห่วงมากอดเฮา
เออ
กอดเอว
เออ
กอดเอว เอามา อุ้มขึ้น
อืม อุ้มขึ้นยกขึ้นเลย
ครับโยกขึ้นเลย เจ้าหยังว่าซั่น เจ้าอีหยังเอาเอาหยังก็บ่
เออ
ผมก็บ่เอาจักแนวเลย
เออ
บ่เอาเลย
โอ้เพิ่นให้บอกว่าสิเอาหยังก็บ่เอาจักอัน
บ่บ่เอาเลย
คือบ่ว่าเอาให้รวยแหน่ว่า
เออ
อืมบ่เอาเลย หากินธรรมชาติเจ้าของไปเลย
เออ อ๋อ
เป็นจังไดบุ
เออบัดนี้ พอคำตีเป็นจังไดบัดนี้ ที่ งวดอ่ะนะ
บัดนี้ มันนอนในหน้าเมื่อคืน
โอ้
แต่ว่า ตีเอาเด้อ
เออว่าจังไดบัดนี้เอ้า
มี ผู้สาว มานอนนำ
เออ
ป๋า เปียป๋าหยังกัน
เออ
ลูกมีแต่ผู้สาว
จักคนผู้สาวบัดนี้
สามคน
อืมผู้หญิงสามคนมาหา
นุ่ง
มันมืดไหมพ่อคำทั้งพี่เป็นยังเอ้า
นุ่งกางเกงใน
เออ เออ
ก็บายพี่เราออกออกมานอนนะ ออกมานอนอยู่หน้าพี่แล้ว
โอ้
มีแต่ผู้สาว ผู้ใหญ่ๆอ้วนๆอวบๆเลย
โอ้โอ้รูปรูปคำคำซื้อ
บาย เออลูกๆเขาเอาเอามือไปบายไปหยัง
อืม เออรูปคำธรรมดา เออ
แต่บ่ไปเฮ็ดหยังเขา
เออ อืม
จักสิว่าจังไดเนาะ
มือหานิ้วนี่เป็นรูป
โอ้ยลูก
ผู้หญิงสามคน
เออนอนเฮี้ยงกันอยู่บายบายบาย
โอ้ เออ เห็นว่า เอ่อนอนเฮี้ยงกันอยู่สามคน
ครับ
พอค่ำได้เป็นรูป
รูปซื่อๆบ่ได้บ่ได้เฮ็ดมาหยังบ่ได้ของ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 เจ้าของนี่บ่แล้วเลย
เอ อ เออ
ให้เขาเลย
เออ
เพียงแต่ว่าเอามือไปบายไปลูบซื่อๆ
เอออืม
เฮ็ดจังไดล่ะว่าเราสิคิดว่าจังไดบาด
เออ เอามันคือใส่แว่นซื่อบ่โอ้บ่ใส่แว่นมันมืดตัวนี้เนาะ อันทั้งนี้พอค่ำอยู่ทั้งนี้ อืมเออมันมันหันหลังเสียแดดได้คอยหัน
มันเลยเหมือนเลย
เออมันได้เหมือน เออนั่นบัดนี้ใครเนี่ย
โอ้งวดก่อนนี่ สร้างเงินมากอดมาเกี่ยวเนาะ
เออ
แม่งเลยเนาะ
โอ้ ไหน ไหนพ้น ไม่ได้รูปคลิป เห็นว่า ฝันคักปานนั้นสอบไป
แต่ว่ามันนอนอยู่หน้าสองคืนก็มีแต่มีเงี้ยมันนอนน้ำมันล่ะ
โอ้ฝันยังไงกันไง โอ้สิเป็นผู้หญิงมานอนน้ำตลอดเลย อืม พอค่ำมักตัวใดบัดนี้ เอาความมัก
เอามื้อมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มื้อนี้วันที่
เจ็ด
วันที่เจ็ดแล้ว ใกล้เลยเด้ เล็กน้อยก็ เดินทางไปใช้บ่ได้แล้วเขาเล่นสงกรานต์กัน
จะวางได้แล้วก็ก็ฝันวางสั้นแล้วก็เพื่อนคนก็สิตีวางได้แล้ว
ตีบ่เป็น
แต่ว่าพ่อใหญ่กลมักฝันจังซี่อยู่นะ
วันด้วยตีมันบ่คิว บ่คิว
ผู้หญิงก็สามอยู่แล้วเนาะ โอ้ย มือ
ว่า
มือก็หา
เมื่อไปว่ามีแต่รูปไปรูปไปค่ำซื่อๆ
เออ
จะสิวางได้เนาะ
ผู้หญิงมาหาสามคน
เอาได้เราก็ซื้อ
เออ มันก็สามอยู่แล้วเนาะ
มันจะเลี้ยว
มือเฮาก็หาอยู่แล้ว <laughs> สิบ่หาสามบ่ สี่ห้าสาม
เอาได้เรา
ผู้หญิงน้ำสี่ อืม
ผมกับ มักกัน
มักตัวใดบัดนี้ตัวมัก
แต่แต่ว่าผมก็บ่บ่ซื้อบ่หยังดอกแต่ว่า
อืม
ในความคิดของผม
เออ
ผมจะมักกัน ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าแปด
อืม ผู้หญิงน้ำสี่ คือเป็นเจ็ดเฮ้
กระซัง
แต่ว่าในใจคือมักหาเจ็ด
ครับ
แต่ว่าเฮาคันเฮาตีตามตัวจริงปุ๊บนี่มือเฮาก็หายแล้วเนาะ เออมือเฮาก็หายแล้วผู้หญิงก็สามคนนี่แล้วแม่นบ่
อ่าเจ็ดห้าแปดใจผม
อืมห้าเจ็ดห้าแปดเอาพอครับ
โอ้ยงวดงวดก้อนนี่
อืม
งวดมาอยู่นี่
เออ
พลาด
แต้มเดียว
แต้มเดียวแม่นบ่
เออแมน อืม พลาดแต้มเดียวงวดที่แล้วหังบ่ได้มาโต มาหาอยู่ อัน มาหาเมียเจ้าเมียเจ้าว่าเราบ่ฝันว่าซั่นว่า ก็เลยกลายมาหานี่นี่ล่ะมาหาพ่อคนแวะมาหาพ่อคนอยู่ว่าสิเขามาเดี๋ยวหาจากอยู่ไสบัดนี้เห็นแต่รถจอด
ว่าฝันทำไหนทำหนึ่งผมก็บ่จัก นั่นหรอก
อืม
เพราะว่ากันคันผมบอกชื่อจังซี่ เราก็ ชื่อไปหลายไป
โอ้ เอฟ ซี ครับพอคำคนที่เขียนให้เด้อครับเด้อ โอ้ อันนั้นคือตัวมักในใจ คือมี คือมีเก้าแปดนำ อัน ว่าบ่ได้ติ โอ้อันนี้ว่าบ่ได้ เอาครับอีซี่ครับ พอเขียนพอคำมันเขียนนั่นเราคนน้อยพด เขียนให้ไหม อันนี้ว่าบ่ได้อันนี้ สองตัวนี้ว่าบ่ได้นะครับเนาะเอา พอคำยกคะแนนบัตรนี่ ครับ อ่า เห็นปะ
เด้อตัวเด่นเด้อตัวเด่นเด้อเนี่ย
โอ้ตัวเด่นเด่นคักๆเลย ครับผม อ่าตัวเด่นของพ่อคำนะครับเนาะ ตัว อ่าตัวเว้าบ่ได้คือ เก้าแปดเก้าเจ็ด ตัวเว้าได้คือห้าเจ็ดห้าแปดครับพี่ครับ ตัวห้าสามนี่คือแอดว่า ผู้หญิง อ่าสามคนนะครับเนาะมือกับหา ลูบค้ำไปเบิดนะครับเนาะก็เลยว่าคงสิเป็นตัวนี้กันไว้ซื้อหรอกครับพี่ครับแต่ว่าตัวพ่อค้ำมักเอเลียนคือ เก้าแปดเก้าเจ็ดตัวเด่นๆนะครับเนาะอ่าเก้าเจ็ดเก้าแปดตัวเด่นที่สุดวสันวาครับพี่ครับผม อืมอันนี้คือของมักของชอบนะครับแต่ว่าพ่อค้ำเพิ่นบ่ซื้อเลขแก๊กเทีย ไปเอามาขายให้กับบ่ซื้อ
บ่
ลอตเตอรี่นี่บ่มีเอา
บ่
อืม อืมเสียดายเงิน ถือกับบ่สนแม่นบ่
อืม
เออถือไก่ผู้อื่นถือกันบ่ครับพ่อคำ
ครับ
อืมให้ผู้อื่นเป็นผู้ใดอยู่ท่านว่าพ่อคำว่าเพิ่นบ่ซื้อเลขนะครับเนาะเพิ่นที่นอนอยู่หน้าประจำครับ อ่าเดี๋ยวก็สิอ่ามาย้ำตามพ่อคำเรื่อยๆเด้อครับเด้อคันว่าฝันแม่นอีหยังพ่อคำมีโชคมีลาภกับพ่อคำก็อย่าลืมครับคิดฮอดพ่อคำนะครับผมนะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณพ่อคำหลายครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ